ดับที่ 7 ผ่านไปนะครับ ต่อไปลำดับที่ 8 เด็กหญิงปรมิตาจันทร์ภูทัศน์เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปารมิตาจันทร์ภูทัศน์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนชุมชนโนนหารไผ่ล้อม วันนี้จะมาขับร้องเพลง เขียนฝันไว้ข้างฝา เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้ จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นนักหัวที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเอ่อเข้าเมืองเสี่ยงดวงเดียวดาย งานแลกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่าห้องซองซุกนอน เพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนพ่อ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลือนแต่คงต้อง รอ เขียนคำพร่ำขอไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยัง สู้ไหว แม้เมื่อไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ยังสู้ไหว แม้เมื่อไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปนะครับสำหรับลำดับที่ 8 นะครับ ขอประชา